พุทธมณฑลอีสาน
พุทธมณฑลอีสาน
ถิ่นฐานอารยธรรม
ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า
ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร
ตักกศิลานคร
สวัสดีครับ กระผมนายเจษฎาภรณ์ ขันเกต
ดิฉันนางสาวพิชญา ทุมมาสุด
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอชิ้นงาน ที่มีชื่อว่า ห่วงฝึกความแม่นยำในการเซ
ห่วงฝึกความแม่นยำในการเซ
ต
ฟ
ครับ ก่อนที่จะมาทำความรู้จักกับชิ้นงานหรือนวัตกรรมของกลุ่มของพวกเรานะครับ กลุ่มของพวกเราได้เล็งเห็นถึงปัญหาของกีฬาวอลเลย์บอลในตำแหน่งเซตเตอร์ ที่มีการจ่ายบอลหรือเซตบอลไม่เข้าจุด กลุ่มของพวกเราจึงได้สำรวจกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม หรือไม่ได้เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ และนี่คือกลุ่มเป้าหมายตัวอย่างของพวกเราครับ
สวัสดีครับ ผมนายคชานนท์ศรีอาจชื่อเล่นชื่อเจเจครับ เรียนคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ บอลเซตไม่มีหัวครับ แล้วก็เซตไม่ถึง แล้วก็เซตเลยตำแหน่งตีครับ
สวัสดีครับ ผมนายนิติพลโคตะวัน นิสิตสาขาวิทย์กีฬาคณะศึกษาศาสตร์ครับสำหรับบอลที่ผมคิดว่าเป็นบอล ที่มือเซตตั้งมานี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นบอล ยกมาไม่ถึงครับ มันทำให้ตียากแล้วก็บอลเซตเข้าตาข่าย หรือว่าบอลเซตเลยหัวออกไปทำให้ไม่เข้าจุดแล้วก็ตียากครับ
สวัสดีค่ะ เอ่อชื่อสุธิพรวงศ์ภูเขียวนะคะ คณะการบัญชีและการจัดการค่ะ สาขาการจัดการชั้นปีที่สี่ค่ะ เอ่อบอลเซตที่ตีเอ่อยากจากตัวเซตนะคะ คือบอลเซตบานค่ะ แล้วก็บอลเซตที่ชิดเน็ตค่ะ
สวัสดีครับผมนายธีรวัฒน์รอนรับจากเอ่อคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมสาขาการจัดการท่องเที่ยวและการบริการนานาชาติ ก็สำหรับบอลเซตที่ตียากที่สุดก็คือเอ่อมันไม่เข้าแบบว่าเซตแบบเซตเลยไปอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยครับทำให้แบบว่า เสียแต้มไปได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อธินกรสดใสค่ะ ชื่อเล่นชื่อเติ้ลค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ บอลบอลเซตที่ตียากนะคะ คือบอลเซตที่ไม่ถึงแล้วก็บอลเซตที่เร็วเกินไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชัยวัฒน์ ลิมโพสารนะคะ นิสิตภาควิชาเคมี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็สำหรับบอลที่ตัวตีคิดว่า ตียากที่สุดก็คือบอลที่เซต บอลไม่ถึงค่ะ ก็อย่างหนึ่งก็คือบอลที่เซตสูงเกินไป ก็คือจะทำให้ตัวตีแบบว่าไม่รู้จังหวะในการขึ้นทำแต้มค่ะ บล็อกก็จะมาบล็อกง่ายด้วย
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจในวัตถุประสงค์และประโยชน์ของนวัตกรรมพวกเรานะคะ วัตถุประสงค์มีดังนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ คือ นวัตกรรมจัดขึ้นมาเพื่อฝึกฝนและพัฒนาให้เกิดความชำนาญในการจ่ายบอลให้เข้าจุด และระยะทางความสูงต่ำของวอลเลย์บอล โดยตัวตีสามารถตีวอลเลย์บอลให้ได้หลายรูปแบบจากตัวเซตค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการประกอบนวัตกรรมของพวกเรานะคะ
ครับสำหรับสองตัวนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ ตัวนี้จะเป็นฐานสำหรับเสาห่วง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฐานสำหรับเสาคานนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นเสาห่วงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเสาคาน ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นเหล็ก เอาไว้สำหรับล็อกนะครับ ตามระยะ ที่เราต้องการ ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปูนสำหรับเอาไว้ถ่วงน้ำหนักนะครับ ขั้นตอนแรกก็นำฐานทั้งสองฐานนะครับ มาวางไว้ตามจุดที่เราต้องการ ต่อไปก็นำเสาห่วงนะครับ มาเสียบเข้ากับฐาน ขั้นตอนนี้เราจะใช้สองคนนะครับ ช่วยกันประกอบ พอหมุนห่วงตามระยะที่ต้องการแล้ว จากนั้นเราจะทำการล็อกนะครับ โดยการใช้เหล็กเสียบเข้าไป ต่อไปจะเป็นการประกอบเสาคานนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้สองคนช่วยกันเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการล็อกเหมือนเดิมนะครับ โดยการใช้เหล็กเสียบเข้าไป หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับ เราก็จะทำการหมุนตามทิศทางที่เราต้องการ หลังจากที่เราปรับทิศทางที่เราต้องการแล้ว ต่อไปเราจะทำการล็อกล้อ และนำปูนมาวางเพื่อถ่วงน้ำหนัก และนี่ก็เป็นการจบขั้นตอนการประกอบนวัตกรรม
ในขั้นตอนแรก เราจะต้องยืนตามระยะที่เหมาะสม จากนั้นให้เพื่อนหรือผู้ฝึกทำการเปิดบอลให้ ขั้นตอนที่สอง จากนั้นทำการเซตให้ลงห่วง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายอรรถพลสุโข รหัสนิสิตหกศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งหก คณะศึกษาศาสตร์ สาขาพละศึกษาและการกีฬาค่ะ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ นวัตกรรมนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริง มีประโยชน์ต่อมือเซตค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ นวัตกรรมนี้มีค่อนข้างที่จะหนักเคลื่อนที่ยากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมนายธีรวัตรรอนรับ รหัสนิสิตหกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หก สาขาการจัดการบริการจัดการท่องเที่ยวและการบริการนานาชาติ คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมครับ ประโยชน์ที่ได้นะครับคือได้ฝึกความแม่นยำแล้วก็ทักษะการจ่ายบอล นะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะคือ เอ่อตัวนวัตกรรมเนี่ยอาจจะเคลื่อนย้ายได้ยากนิดนึงเพราะว่ามันมีน้ำหนักเยอะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชวลินโพสารนะคะ นิสิตภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ก็สำหรับอุปกรณ์ที่เป็นตัวช่วยในการฝึกเซตวอลเลย์บอลนะคะอ่าส่วนตัวคิดว่า ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถช่วยในการฝึกอ่าทักษะในความแม่นบอลของในการจ่ายของตัวเซตค่ะ ส่วนอ่า อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีความแข็งแรงดีค่ะ แต่ว่าอยากให้ปรับขนาดของห่วง ให้มันมีขนาดที่หลากหลาย เช่น ถ้าอยากให้มันแม่นขึ้นก็อาจจะปรับให้เล็กลง หรือว่าถ้าเป็น ผู้เล่นที่กำลังฝึกเซตบอลใหม่ๆ ก็อาจจะปรับขนาดของห่วงให้ใหญ่ขึ้นค่ะ ส่วนตาข่ายเก็บบอลก็ถ้าสามารถทำให้มันยาวไปจนถึงพื้นแล้วสามารถ เซตปุ๊บแล้วมันวิ่ง วนกลับมาเล่นต่อได้ง่ายก็ถ้าปรับได้ก็อยากให้น้องๆปรับส่วนนี้เพิ่มเติมค่ะ ขอบคุณค่ะ
แตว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  หอ แตวแตกแหกกระเจิง จะกลัวอะไรกันจ๊ะ จะกลัวอะไร เข้ามาใกล้ๆก็ได้ไม่กัดหรอกนะเธอ รวมหอลงลงกันแล้วเอาไม่ใช่เหรอเราต้องเจอเจอกันทุกๆวัน วิ่งให้ปวนมาก็กวนให้ชื่นบาน พี่ยังอยู่ เธอก็ต้องอยู่กับฉัน หอแต๋วแตกแหแต๋วตอกจะตามไปหลอกให้หอแต๋วแตกแหกกระเจิง หลอกกระจาย